บอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์กรุณาเมตตารับโทรศัพท์ด้วยจ้าโทรหาหลายสายแล้ว ติดต่อยากติดต่อเย็นเหลือเกิน ตั้งแต่ไม่ทำรายการที่เล่นตัวเหลือเกินนะ หายากหาเย็นเหลือเกิน ติดต่อยากติดต่อเย็นฝากบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยกูจะอุดหนุนขนมปังกูก็อุดหนุนไม่ได้ ขายจนหมดสต็อกหมดแล้วนะ ตั้งแต่ไม่ทำรายการนะ ขนมปังกูได้ยินมาว่าขายจนหมดสต็อกไม่มีขาย กูจะซื้อก็ไม่มีขายกูแล้วเนี่ยหมด กูจะอุตส่าห์ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ ก็ติดต่อไม่ได้ บอกจะโทรกลับก็ไม่โทรกลับ บอกจะเอามาให้กูกินฟรีเอาอะไรมาให้กูกินฟรีก่อนได้ข่าวว่าขายหมดสต็อกแล้วทำทันเหรอ รวยล้นฟ้าแล้วมั้งน่ะขายดีไปเทน้ำเทท่านะไม่เหลือเผื่อแผ่ถึงกูเลยตอนเนี้ย หมดกัน เรื่องของเรื่องคือจะให้กำลังใจแกไม่มีอะไรหรอก โทรไปให้กำลังใจ แล้วช่วงนี้อาจารย์ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวาวุ่นวุ่น คดีความกูก็มี งานกูก็มีบรรยายกูก็ต้องบรรยายสอนธรรมะกูต้องสอนด่ากูก็ต้องด่ากูก็ไม่มีเวลา เมื่อ2 วันก่อนกูพอมีเวลาให้เขาติดต่อโทรคุย ก็ตัดสายกูทิ้งอีก ติดงานถ่ายละครมารู้สึก
ถ้าใครกำลังดูอาจารย์เบียร์ไลฟ์อยู่ช่วยกรุณาบอกเขาด้วยได้ไหมคะ บอกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์พร้อมส่งขนมให้เขาแล้ว แต่เดียนไม่รู้ว่าเขาจะมาวันไหนอย่างไร เดียนก็ขอโทษฉันไม่มีเบอร์โทรส่วนตัวของอาจารย์เบียร์นะ ไลน์ส่วนตัวเขาฉันก็ไม่มี ฉันติดต่อได้ก็ผ่านพี่หมีคนเดียว
พี่หมีได้อยู่
เขาไม่ได้สนิทกับฉันขนาดให้เบอร์โทรนะยา แต่ว่าเขาอาจจะให้แพรรี่มั้ง
อุ้ย
อ่ะไม่รู้ไง
อาจารย์วันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้น้อยใจ ฉันไม่ได้อะไรออกก็บรรยายอยู่เหรอคะเขาบอกว่าเขาโทรหาอาจารย์อยู่วันก่อน ไม่มีเขาโทรเบอร์อะไรฉันเห็นมีแต่พี่หมีอะเบอร์โทรทีหนึ่งมั้งเขาบอกอาจารย์เบียร์โทรวันก่อนแล้วฉันก็ตัดสายฉันก็ยิ่งงงเขาโทรไปคนอื่นมันไม่ใช่ยิ่งศักดิ์หรือเปล่า แกทำงานเยอะแล้วแกก็จิ้มเบอร์ผิดไหมคะ คิดถึงรายการขอบคุณค่ะ สู้อาจารย์สู้ค่ะ